ระบบของแฟร์ดีก็คือสามารถให้เราเข้าไปเช็คเบี้ยลูกค้าได้เขาก็จะขึ้นใบเสนอราคามา หลายหลายบริษัทให้เลือกนะครับเราก็สามารถทำใบเปรียบเทียบส่งให้ลูกค้าได้ครับ
ประทับใจในส่วนที่หนึ่งเลยคือหนึ่งก็คือค่าคอมมิชชั่นที่จ่ายจริงจ่ายสูงนะครับ ส่วนที่สองคือเรื่องระบบที่ช่วยสนับสนุนการทำงานให้ง่ายสะดวกมากขึ้นนะครับ ส่วนที่สามคือทีมนะครับเป็นคนรุ่นใหม่ที่สร้างระบบง่ายๆนะครับมาช่วยให้ตัวแทนทำงานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะแก้ปัญหาสนับสนุนตัวแทนได้มากขึ้นนะครับ
อย่างแรกเลยที่ที่ถูกใจเบี้ยประกันถูกกว่าของโบรกเกอร์อื่น ซึ่งให้ค่าตอบแทนเท่าๆกันแต่ในในเบี้ยที่ถูกกว่า ซึ่งเสนองานขายให้ลูกค้าได้ง่ายกว่า ดูแลเช็คเบี้ยเช็คอะไรพวกนี้ก็จะได้ความรวดเร็ว
แจ้งงานก็สามารถชำระบัตรเครดิตหรือเงินสดเข้าไปนะครับสามารถขอเอกสารรับแจ้งได้ทันทีนะครับเพื่อส่งให้ลูกค้ามั่นใจว่าเออ รถของคุณได้ความได้รับความคุ้มครองเรียบร้อยแล้วนะครับ
เว็บไซต์ของแฟร์ดีแล้วเนี่ยทำให้เห็นว่า คนที่เราไปคุยหรือคนที่สนใจที่จะซื้อประกันเนี่ยก็สามารถจะเช็คค่าเบี้ยในเวลาแป๊บเดียว แล้วก็สามารถจะตัดสินใจได้เลยว่าเปรียบเทียบแต่ละบริษัทค่าเบี้ยเท่าไหร่ตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเลยว่าบริษัทไหนดีจะทำที่ไหนดีแล้วก็สามารถโอนจ่ายตังเข้าบริษัทได้เลยรวดเร็วและว่องไวมาก
ตอนนี้ผมแนะนำมาประมาณสิบกว่ากว่าท่านแล้วนะครับ แล้วก็บางท่านก็มีเปิดขายเขาก็ประทับใจเกี่ยวกับว่าเออแฟร์ดีมีคอมมิชชั่นให้ค่อนข้างสูงเช็คเบี้ยได้เร็วนะครับสนับสนุนเขาได้ดี
การทำงานรูปแบบเดิมๆเนี่ยเราจะต้องส่งข้อมูลไปให้บริษัทเช็คเบี้ยให้ ซึ่งอาจจะใช้เวลาวันหนึ่งสองวัน แต่กว่าจะกลับมาคุยกับลูกค้าทีนึงเนี่ยก็อาจจะเสียโอกาสแล้ว เพราะฉะนั้นแฟร์ดีเนี่ยถือเป็นนวัตกรรมใหม่ในการเสนอการขายประกันที่รวดเร็วและว่องไว สำหรับคนยุคใหม่ สามารถใช้งานผ่านมือถือกดเข้ามาดูเว็บไซต์เช็คราคาต่างๆแล้วก็สามารถให้ลูกค้า ทำใบเสนอให้ลูกค้าดูได้เลย ส่วนการเปรียบเทียบเนี่ยเราก็สามารถเลือกบริษัทชั้นนำของ ในเว็บไซต์ต่างๆที่แฟร์ดีมีให้ลูกค้าได้เลือกครับ
ฝากถึงตัวแทนหรือนายหน้าท่านอื่นนะครับหากสนใจทำงานร่วมกับบริษัทแฟร์ดีนะครับผมขอให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าแฟร์ดีบริการดีให้คอมมิชชั่นทุกท่านค่อนข้างสูงแล้วก็ช่วยเหลือ support ทุกท่านได้อย่างดี